สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนมาพบกับครูนิดนะคะ ในบทที่หก เรื่องเศษส่วนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องจำนวนคละกันค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถบอกจำนวนคละได้นะคะ มีขนมอยู่เจ็ดชิ้นค่ะ แบ่งให้เด็กสามคน คนละเท่าๆกัน แต่ละคนจะได้ขนมคนละกี่ชิ้นคะ แบ่งขนมให้นักเรียนแต่ละคนได้คนละหนึ่งชิ้นก่อนนะคะ จะเหลือขนมเจ็ดลบสามเท่ากับสี่ชิ้นค่ะ ขนมสี่ชิ้นแบ่งให้นักเรียนสามคน คนละหนึ่งชิ้น จะเหลือขนมกี่ชิ้นคะ นักเรียนแต่ละคนได้ขนมคนละหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองชิ้นนะคะ เหลือขนมสี่ลบสามเท่ากับหนึ่งชิ้นค่ะ เหลือขนมหนึ่งชิ้น จะแบ่งให้นักเรียนทั้งสามคนได้อย่างไรคะ ให้ทุกคนได้ขนมเท่าๆกัน น้องออมสินค่ะ ช่วยคุณครูหน่อยค่ะ แบ่งขนมออกเป็นสามส่วนเท่าๆกันนะคะ แต่ละคนจะได้ขนมเศษหนึ่งส่วนสามชิ้นค่ะ นักเรียนแต่ละคนได้ขนมคนละสองชิ้นกับอีกเศษหนึ่งส่วนสามชิ้นนะคะ ขนมสองชิ้นกับเศษหนึ่งส่วนสามชิ้น เขียนแทนด้วยสองเศษหนึ่งส่วนสาม อ่านว่าสองเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ ได้ขนมสองชิ้นกับเศษหนึ่งส่วนสามชิ้น ได้ขนมสองบวกเศษหนึ่งส่วนสามชิ้น สองบวกเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับสองเศษหนึ่งส่วนสาม ดังนั้นได้ขนมสองเศษหนึ่งส่วนสามชิ้นค่ะ สองเศษหนึ่งส่วนสามเป็นจำนวนคละที่ประกอบไปด้วยจำนวนนับกับเศษส่วนแท้ค่ะ สองคือจำนวนนับและเศษหนึ่งส่วนสามคือเศษส่วนแท้นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนดูรูปต่อไปนี้นะคะ ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงจำนวนใด ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยจำนวนใดคะ น้องใบบัวค่ะ มีแถบแสดงจำนวนสองแถบนะคะ ระบายสีเต็มหนึ่งแถบ อีกหนึ่งแถบแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน แล้วระบายสีหนึ่งส่วน แสดงว่าส่วนที่ระบายสีมีหนึ่งกับเศษหนึ่งส่วนสี่หรือหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นจำนวนคละที่ประกอบด้วยจำนวนนับกับเศษส่วนแท้นะคะ หนึ่งเป็นจำนวนนับ และเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นเศษส่วนแท้ค่ะ นักเรียนลองดูรูปนี้นะคะ ส่วนที่ระบายสีเขียนแสดงด้วยจำนวนใดคะ น้องต้นกล้าค่ะ มีแถบแสดงจำนวนสี่แถบ ระบายสีเต็มสามแถบ อีกหนึ่งแถบแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ระบายสีสองส่วน แสดงว่าส่วนที่ระบายสีมีสามกับเศษสองส่วนสามหรือสามบวกเศษสองส่วนสามเท่ากับสามเศษสองส่วนสามนั่นเองค่ะ สามเศษสองส่วนสามเป็นจำนวนคละที่ประกอบด้วยจำนวนนับกับเศษส่วนแท้ สามเป็นจำนวนนับและเศษสองส่วนสามเป็นเศษส่วนแท้ค่ะ ให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมในหนังสือเรียนหน้าเก้านะคะ ข้อหนึ่งและข้อสองค่ะ ระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรม และกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ ข้อสองนะคะ นักเรียนอย่าลืมกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมกันด้วยนะคะ และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ นักเรียนทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง เขียนจำนวนคละและตัวหนังสือ แสดงส่วนที่ระบายสีนะคะ ข้อหนึ่ง จำนวนคละที่ได้คือจำนวนใดคะ น้องขุนค่ะ ได้หนึ่งเศษสองส่วนสามนะคะ ตัวหนังสือก็คือหนึ่งเศษสองส่วนสาม ต่อไปข้อสองค่ะ จำนวนคละที่ได้คือจำนวนใดคะ น้องแก้วตาค่ะ ได้สี่เศษสามส่วนสี่นะคะ ตัวหนังสือคือสี่เศษสามส่วนสี่ค่ะ ข้อสองนะคะ ระบายสีแสดงจำนวนที่กำหนดให้ค่ะ ข้อหนึ่ง หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ น้องออมสินลองระบายสีดูสิคะ ได้ดังรูปนะคะ คือระบายสีหนึ่งรูปกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ข้อสองนะคะ น้องใบบัวค่ะ สามเศษหนึ่งส่วนสอง ระบายสีอย่างไรคะ ระบายสีสามรูปกับอีกเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ทำแบบฝึกหัด หกจุดสาม ในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ จำนวนคละเป็นจำนวนที่เขียนในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนแท้นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จำนวนคละไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ